ญาติกันนะครับ อยู่ในชุมชนเดียวกันมาหลายสิบปีนะครับ เกิน 50 ปีนะครับ 50-60 ปีถึงแน่นอนนะครับ วันนี้นะครับ ท่านก็เป็น ถือว่าเป็นนะครับ คุณพ่อ คุณตานะครับ คุณปู่นะครับ ถือว่าเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกหลานนะครับ ท่านก็ได้จากเราไปนะครับ ถือว่าด้วยวัยชรานะครับ อายุ 87 ปีนะครับ ท่านก็หมดแรงไปนั่นแหละนะครับ ท่านก็ไม่ได้ล้มป่วยเนาะ ล้มหมอนนอนเสื่อนะครับ ป่วย 10 กว่าวันนะครับ ตั้งแต่ประมาณวันที่ 9 วันที่ 10 เนี่ยจำได้นะครับ ท่านก็ป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลเสิงสาง ไปรักษาที่โรงพยาบาลมหา